ทำไมอาจารย์ไม่เอาข้าวหอมสยาม1กับข้าวหอมสยาม2มา featuring กัน <laughs> แน่ว่าอย่างนี้ แน่เกิดความสงสัยนะอาจารย์ ข้าวหอมสยาม1อ่ะเขาแตกกอดีเขาต้นเตี้ยเขาแตกกอดีเขาได้ผลผลิตมากกว่าได้เป็น1ไร่ต่อ1ตัน แต่ความอร่อยเขาสู้หอมสยาม2ไม่ได้นะอาจารย์ แต่ทีนี้ข้าวหอมสยาม2อ่ะทั้งหอมทั้งอร่อย แต่เขาล้มอ่ะอาจารย์ทำไมถึงไม่เอาคุณสมบัติทั้งสองอย่างนี้เอามารวมกันนี่ก็พูดอย่างนี้ไว้ <laughs> อาจารย์เขาบอกอ๋อทำอยู่ทำอยู่ อาจารย์บอกทำอยู่ทำอยู่กำลังทำวิจัยอยู่แล้วบอกจริงเหรอคะอาจารย์ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ บอกจริงเหรอคะอาจารย์เขาบอกว่าจริงกำลังทำวิจัยอยู่ก็คือเอาข้าวหอมสยาม1กับข้าวหอมสยาม2มา featuring กันเหมือนที่เนทอยากได้เลยตบมือ เห็นไหม นึกอะไรได้สิ่งนั้น <laughs> ยกเว้นข้าวหอมสยาม2 <laughs> ทุกคนเนี่ยก็บอกว่า นานไหมอาจารย์นานไหมกว่าจะได้ข้าวพันธุ์เนี้ยออกมาอาจารย์บอกไม่นานไม่นาน3 ปี ไม่เกิน3 ปีแล้วบอกโอเคเนี่ยจะรอ แล้วทีนี้ ออกมาแล้วเขาจะชื่ออะไรคะอาจารย์ จะเปลี่ยนชื่อไหมเนี่ยก็ถามอย่างนี้นะอาจารย์บอกไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจะใช้รหัสหอมสยามเหมือนเดิม ใช้รหัสหอมสยามเหมือนเดิมอาจจะเป็นหอมสยาม3ก็ได้นะ อาจจะเป็นหอมสยาม3หรือหอมสยามจูเนียร์ <laughs> ทุกคนก็รอนะทุกคนนะ